เรื่องแย่ๆ หรือเรื่องราวของคนชั่ว สอนใจเราได้ ไม่ต่าง หรือไม่น้อยไปกว่า เรื่องดีๆของคนดีๆ เจริญพรทุกๆท่าน วันนี้พูดถึงเรื่องความชั่วร้ายของพระเทวทัต ซึ่งเรียกว่าเป็นคู่อริ ข้ามภพข้ามชาติของพระพุทธเจ้า หรืออาจจะเรียกว่าเป็นมาร คนหนึ่งนะ ที่คอยขัดขวางการบำเพ็ญเพียรพระพุทธเจ้า แต่อีกแง่หนึ่งก็อาจจะเป็น ผู้ที่ ส่งเสริมให้ความ โดดเด่นพระเจ้าชัดเจนขึ้น ถามว่าญาติโยมทั้งหลายได้เรียนรู้อะไรบ้างจากเรื่องราวของพระเทวทัต หลายท่าน รู้จักพระเทวทัตดีเนาะแต่บางท่านอาจจะไม่คุ้นเคย หรืออาจจะไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าเอ๊ะ พระเทวทัตคือใคร ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาดูว่าเรื่องราวของพระเทวทัตเนี่ย สอนอะไรเราได้บ้าง เตือนอะไรเราบ้าง เราจะเข้าใจหรือเรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้ได้ยังไง ตามประวัติ กล่าวถึงว่า อดีตชาตินานมาแล้วเนาะ พระเทวทัตกับ พระพุทธเจ้าเคยเป็นพ่อค้า ที่ค้าขายในแบบเดียวกัน แต่เกิดการขัดแย้งผลประโยชน์บางอย่าง สุดท้าย ทำให้ พ่อค้าเทวทัตเนี่ย ไม่พอใจอาฆาตแค้นทั้งที่ พ่อค้าที่ต่อมาเป็นพุทธเจ้านี่นะ ทำถูกต้อง ทำชอบทำละ ฝ่ายพ่อค้าเทวทัตเนี่ย ก็ จองล้างจองผลาญว่าขอจองเวรทุกชาติไป เท่ากับจำนวนเม็ดทรายอยู่ในกำมือตัวเอง คือกำทรายขึ้นมาอธิษฐาน ก่อนตาย นั่นทำให้ หรือเป็นเหตุปัจจัยให้ พ่อค้าคนนั้นเวียนว่ายตายเกิดมาจองเวรพระองค์หลายภพหลายชาติ แม้กระทั่งพระชาติที่พระพุทธเจ้าเกิดเป็น พระเวสสันดรใช่ไหม พระเทวทัตเองก็ถือกำเนิดเป็น ตาเฒ่าชูชก พอมายุคนี้นะในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มาเกิดเป็นพระเทวทัตซึ่งเป็น พี่ภรรยาเนาะ ก็คือเป็นพี่ชายของพระชายา ก็คือพระนาง ยโสธราหรือพิมพา แล้วก็มา ขอเป็นลูกศิษย์พระเจ้ามาบวชพระ ภายหลังก็ตั้งตัวเป็นอริ ให้พระเจ้าอชาตศัตรู ปฏิวัติพ่อยึดอำนาจ กลายเป็นกษัตริย์ ตัวเองก็พยายามที่จะเบียดเบียนพระเจ้าด้วยประการต่างๆ เช่น ใส่ช้างไปชนพระองค์ ให้นายขมังธนูเนี่ยไปยิงพระองค์ให้เสียชีวิตหรือ ปรินิพพาน กลิ้งหินเพื่อจะหวังทับหรือทำลายพระองค์ รวมถึงการที่ ชักชวนคณะสงฆ์ให้แยกออกจากพระองค์ สุดท้าย เริ่มระลึกได้ตอนเจ็บป่วย เจียนตาย เพราะโดนลูกน้องเนี่ยหักหลังนะทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลย ชื่อพระโกริกะนะโกกาลิกะ ป่วย แถมโดนทำร้ายอีก ก็หวังจะมาเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ระหว่างเดินทางกลับนั่นเอง ก็ถูก ธรณีสูบตาย นี่เป็นเรื่องโดยย่อของพระเทวทัต จากเรื่องเหล่านี้ สอนอะไรเราบ้าง ที่สำคัญ พระเทวทัตเนี่ยกว่าจะสำนึกได้ ก็ใกล้ตาย นึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะแม้เราจะทำร้ายพระองค์มาหลายเหตุการณ์ หลายกรรมหลายวาระ โอ้ไม่เคยโกรธเคยเกลียดเราเลย ให้อภัยเราตลอดเตือนเราตลอด สอนเราตลอด พระองค์รักเราเสมือนหนึ่งเป็นลูกของพระองค์ พระองค์รักพระราหุลฉันใดก็รักเราฉันนั้น คิดได้ตอนนั้น เรียกว่าเกือบสายแล้ว ตอนที่ถูกแผ่นดินสูบเนี่ย ดูดลงไปเรื่อยๆใช่ไหม จนนั่งเหลือแต่กะตรงคางตรงคอเนี่ย ก็ตั้งใจจะเอาศีรษะเอาคอเนี่ยถวาย พระพุทธเจ้า เป็นพุทธ บูชา แล้วก็ เสียชีวิตแน่นอนว่าทำชั่วมาขนาดนี้ต้องลงนรกอเวจี แต่ด้วยอานิสงส์การถวายกระดูกคอตรงนี้แหละ ทำให้ในอนาคตการอีกยาวนานเลยนะ หลังจากเสวย กรรมในนรกอเวจีแล้วเนี่ยต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายภพหลายชาติ สุดท้ายด้วยอำนาจของกรรมตรงนี้จะได้ตรัสรู้นะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า พระนามว่าอัฏฐสละ หรืออัฏฐิสละนะ ก็คือผู้สละกระดูก ว่าอย่างนั้น อันนี้เป็นตัวอย่าง ฟังถึงตรงนี้เนี่ยใครมี ความคิดเห็นหรือมีความเข้าใจอย่างไรจากเรื่องราวของพระเทวทัต มันสอนใจอะไรเรา เราเรียนรู้อะไรบ้าง ก่อนที่จะมาจะ อธิบายขยายความเรามาฟัง คำพูดของพระพุทธองค์นะเรียกว่าพระพุทธพจน์แล้วกัน พระเจ้าตรัสไว้ในเทวทัตสูตร น่าสนใจมาก พระองค์ตรัสอย่างนี้ขออนุญาตขึ้นนะจะได้เห็นภาพชัดขึ้นภาพ พระสูตรชื่อ เทวทัตตสูตรนะอยู่ในพระไตรปิฎก เล่มที่17ขอไปพระสุตตันตปิฎกเล่มที่17นะแต่เป็นพระไตรปิฎกเล่มที่25นะใครที่สามารถค้นหาได้ก็ค้นหานะไม่ได้มีประเด็นอะไรนะดูได้เลย เนื้อหาประมาณว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระเทวทัต ผู้อันอสัตธรรม3ประการ ครอบงำย่ำยีจิตแล้วเป็นผู้เกิดในอบาย เกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัป เยียวยาไม่ได้อาสัตธรรม3ประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระเทวทัตผู้อันความเป็นผู้มีความปรารถนา ลามกครอบงำย่ำยีจิต เป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรกอยู่ตลอดกัป เยียวยาไม่ได้ พระเทวทัตผู้อันความเป็นผู้มี มิตรชั่วครอบงำย่ำยี จิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ ก็เมื่อมรรคผล มรรคและผลที่ควรกระทำให้ ยิ่งมีอยู่ พระเทวทัตถึงความพินาศเสียในระหว่างเพราะการบรรลุคุณวิเศษมีประมาณเล็กน้อย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระเทวทัตผู้อันอสัตธรรมสามประการนี้ครอบงำย่ำยีแล้วเป็นผู้เกิดในอบายเกิดในนรกตั้งอยู่ตลอดกัปเยียวยาไม่ได้ หมายความว่าไง เหตุผลแรก ก็คือพระเทวทัตนั้นมีความปรารถนา จะเป็นใหญ่ มีความโลภมากมักใหญ่ไฟสูงอะนะ ประการที่หนึ่งสำคัญมาก การใช้ชีวิตที่มักใหญ่ไฟสูงการใช้ชีวิตที่ มุ่งให้ตัวเองเด่นดังโดยไม่สนวิธีการ มุ่งให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ โดยไม่รู้ว่าควรไม่ควรถูกไม่ถูก อันนี้ประการหนึ่งสำคัญ ประการที่สองคือการคบคนชั่วเป็นมิตร แน่นอนก็ได้คำแนะนำที่ไม่ดีได้ตัวอย่างที่ไม่ดีใช่ไหม ทำให้เรากล้าในการทำชั่ว พูดชั่วคิดชั่วไม่รู้สึกละอายใจไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป เพราะธรรมชาติของคนชั่วก็จะเป็นคนที่ใจกล้าหน้ากระด้าน ไม่มีศรัทธาในคุณงามความดีไม่มีศีล นอกจากนั้นแล้วเนี่ย พระเทวทัตเองก็ตกอยู่ในภายใต้ความประมาท มีคุณธรรมหรือมีความสามารถพิเศษบางอย่าง แล้วก็ประมาทคิดว่าเองแน่ตัวเองเจ๋งละ พระเทวทัตเนี่ยได้ฌานนะครับ ได้อภิญญาจิตเหาะเหินอากาศได้ในมิตต่างๆได้ อภิญญาเนี่ยมี6ข้อใช่ไหม6ข้อ ไอ้5ข้อเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับฤทธิ์กับเดชหูทิพตาทิพย์อะไรต่างๆแต่ข้อสุดท้ายคือการละกิเลสคือท่านยังไม่สามารถละกิเลสแม้แต่เพียงข้อเดียวแต่ท่านมีอำนาจจิตมีพลังจิตมีอิทธิฤทธิ์ต่างๆแล้วประมาท หลงกับ ฤทธิ์ต่างๆเหล่านั้น แล้วใช้ฤทธิ์ใช้ความสามารถทางจิตต่างๆเนี่ยเพื่อกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเอง อันนี้เป็นความประมาทในชีวิต จากเรื่องนี้เราได้เห็นว่าการที่เรามีความคิดในเชิงต่ำทรามหรือคิดในทางลบมักใหญ่ไฟสูงเป็นต้นเนี่ยนะ ก็เป็นผลร้ายต่อชีวิตเรา นอกจากคิดแย่แล้วยังคบคนแย่ๆอีก ก็เป็นเรื่องที่สอง ประการที่สามถ้าเรามีคุณธรรมหรือคุณงามความดีบางอย่างอย่าได้ประมาทนะข้อที่สามนะตราบใดเรายังละกิเลสได้ไม่สิ้นเชิง เพราะถ้าเรามัวประมาทใน ความดีว่าฉันมีดีแล้วฉันเก่งฉันแน่ละ อันเนี้ยก็เรียกว่าพลาด พลาดในกระบวนการคิด วิธีการใช้ชีวิตก็พลาดเหมือนกัน จากเรื่องนี้ ก็อยากจะฝาก ส่วนด้านไหนที่เห็นประเด็นว่าเอ๊ะมี มุมมองอื่นที่ต่างจากนี้ก็พิมพ์มาได้คอมเมนต์มาได้ ซักถามมาได้วันนี้ก็จะแบ่งปันเรื่องราวพระเทวทัตตามคำสอนพระเจ้าที่ตรัสไว้ใน พระไตรปิฎกเล่มที่25ประมาณนี้ ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร